ก็สวัสดีและไม่เยิมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเรานะครับผม จะมานะครับเล่น Blox Fruits กันนะครับผมซึ่งเป็นคลิปแรกของอ่าช่อง <coughs> เปิดมาก็เจอเลยเหรอเนี่ยโปรผมว่าเราต้องสั่งสอนโปรสักหน่อยแล้วนะครับป่าเราผมอยากได้ค่าหัวนะครับว่าเราต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเบาเสียงก่อนนะครับ อาจจะดังไปนะครับ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับ มันประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งนะครับคือไม่ได้เบาเสียงหรอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรอดักตรงนี้ดีกว่าน่าจะง่ายดีนะครับ คือมันต้องสั่งสอนสักหน่อยนะครับแล้วผมจะแบนด้วยนะครับผม น่าจะดังไปเปล่าไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับ มา นะไปไหนแล้ว เออ ไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาไม่โดน โอ้โห ปั๊บเล็ง โอ้โหแม่ไปก่อน นะทุกคน เออ เออ เออไม่โดนอ่า เออ เออไม่โดนอีกอ่าโดนละโอเคนะฮะผมก็ประมาณนี้นะครับสั่งสอนไปสักหน่อยแล้วผมจะโดนแบนแบนด้วย แล้วมาอะไรอาคีเองด้วยนะ นี่ปะ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีนะเดี๋ยวแบนหมดนะครับ ซี เอส โอเคคนนี้แหละนะครับ อ่า report นะครับ use name ไม่ใช่นะฮะ เออผมอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ fashion change น่าจะอันนี้นะครับ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรกันดีทุกคน นั่นน่ะสิ วันนี้เรามาทำอะไรดี อ่า ไม่ได้คิดคอนเทนต์มาด้วยนะครับ ก็ ทำอะไรดีวะ ทำอะไร ทำอะไรดีทุกคน เออ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีอ่ะ เออ ล่าบอสไหม คือล่าบอสมันก็จะแบบ มา ทุกคนผมคิดออกละ เอ้ย คิดออกไวจัง วันนี้ผมมา combo ดีกว่า ทุกคน combo combo นะครับ combo หัด combo แล้วกันเนาะ คลิปหัด combo โอ้ คือแบบ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ แต่ผมค่อยหาคอนเทนต์ที่หลังแล้วกันนะครับ ทุกคน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คลิปมันอาจจะแบบว่าไม่สนุกนะครับ ไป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  อันนี้คือหมวกใช่ไหมมารินแคปโอ้โห โอ้โห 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 เอาเน็ต เน็ตอะ โอ้โห เกินปุยเปล่านะครับทุกคน อือหือ คือแบบ ตกใจแล้วเน็ตแม่งกากนะครับ คืออยากฝึกกับบิ๊กมัมอะ ฝึกกับ ตรงนี้ก็ได้เนาะ เออ อ่า ฝึกตัวไหนดีนะครับ ก็ฝึกตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า ที่คิด อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองซ้อมก่อนนะครับ ที่ผมคิดคอมโบได้นะครับ ก็จะเป็นคอมโบนี้นะครับผม มา นี่ คอมโบแบบนี้นะครับ ก็คืออาจจะ อืม ผมนี่คิดหนักเลย อ่ะ ลองดูนะฮะ คือผมก็อยากหาคอมโบ อยากหาคนคอมโบเล่นนะ ก็เดี๋ยวลองไปทักน้องดูนะครับ มาลองดูนะครับ เออ คือแบบ <laughs> ไม่โดน ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โห คือแม่งไม่โดนเลย เอาใหม่ เอาใหม่ กด C เออ ผมว่า skill X ปึ๊บ แล้วก็ skill X อันนี้นะครับ แล้วก็ Z ดีไหมนะครับ ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ skill C ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันต้องกด Z นะทุกคน นี่ โอเค ขอดูก่อนว่ากี่ตัวแล้วนะครับ เออเออดีแล้วสิบเก้าตัว โคตรเยอะ เออไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปยังไงดีนะครับ ลองมาหนึ่งหนึ่งกันไหมฮะ พี พี กันไหมที่จริง พี พี ก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับ พี พี ไหม พี วี พี ฮะ อะ what what เออเออ ไม่ได้ละ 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 ผมต้องเป็นคนป่าโปรด ผมรู้แล้วผมจะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงดีนะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าป่าโป What the เอ้า งง ยังติดบั๊ก นี่ นี่ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ เอ้า ตายแล้วเหรอ อ๋อ ยังยังยัง อืม ไอ้ โอ้โห เออ แปดพันข้างหัว ไอ้คนนี้น่าจะฆ่าไปแล้วนะครับ แค่เดี๋ยวผมจะ มันชื่ออะไรนะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว S ใช่ไหมทุกคน S คนไหนวะ ไม่ใช่มารีใช่ไหม S S S อยากค้างสี่ เอ้า อยู่ไหนวะ S S S อ๋อ อยู่ข้างล่าง เอ้า เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวผมจะ report นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าผมแบนถูกหรือเปล่านะครับ หมายถึงแบบ แบนว่าโปรถูกหรือเปล่านะครับผม โอเค คือคลิปแบบว่าป่าโปนะครับ คลิปป่าโป โอเค แต่ผมคิดว่าเราควรมาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคน ก็ ก็ ก็โอเค เอาไหมเอาไหมเอาไหม โห เดี๋ยวนะ ยังจะหลอกปะเนี่ย ผม ผมเป็นคนเชื่อคนง่าย นี่ อ๋อ มันเป็นประตูวาไปนู่นเนาะ เย้ย อยากวาไปด้วยอ่ะ ก็จะวาไปอีกได้ ไม่ทัน โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเรามาแนะนำตัวดีกว่าไหนๆก็จะเป็นคลิปแรกนะนะครับทุกคนก็ผมนะครับชื่ออาร์มนะครับผมก็ชื่อจริงชื่อว่าอาติการนะครับโสภานะครับ ก็อันนี้คือไม่สำคัญอยู่แล้วนะครับผมใครจะเรียกผมก็อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็ชื่อเล่นชื่ออาร์มเนาะโอเคอายุก็สิบสามปีนี้จะสิบสี่แล้วนะครับคือทำ YouTube ตั้งแต่เด็กเลยนะครับสาเหตุที่ทำ YouTube นะครับเพราะว่าผมอยากหารายได้เข้าตัวนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติเราทำ คลิปเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ผู้ติดตามเยอะนะครับผมคิดแบบนั้นนะก็แบบทำนานๆแบบนานๆเลยแบบทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคนะครับคืออ่าจะบอกอะไรดีนะครับผมก็เอออยากหารายได้เข้าตัวนะครับอยากเอาไปพัฒนาช่องอยากเอาไปช่วยอ่าผู้ปกครองพ่อแม่อะไรเนี่ยนะครับทุกคน ก็เนาะก็อยากช่วยนะครับผมก็ โอเคนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าค่อยคิดคอนเทนต์ละกันคือผมคิดไม่ออกจริงๆนะครับคือแบบ ดูดิแย่งกันฟาร์มแล้วเนี่ยโอ้โห สี่โอ้ คือโปรโคตรเยอะเลยทุกคนคือผมไม่แนะนำให้เล่นโปรนะครับทุกคนไอ้นี่มันเล่นนานแล้ว อีกลาคลิปว่ะ ลาคลิปลาคลิปลาคลิปอ่าเออสวย โอเคผมว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอ วอด วายโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดบั๊ก อ้าวอ้าวโอ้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  โอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหคือแบบ อันนี้โปรร้านไหนครับเนี่ย โอเคนะครับผม ก็ โอเคบ๊ายบายไปแล้วนะครับไปจริงๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าเราเอาแบบเลขสวยๆแล้วกันสิบเอ็ด สามสิบนะครับเลขสวยๆนะครับ เลขไม่สวยไม่ชอบนะครับเดี๋ยวทำเลยกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับผมไปแล้วนะครับไปไปแล้ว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 